สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ จันปารีสได้ออกมาพูดในคลิปนะคะ ว่า ของดนะคะ ขอแจ้งนะคะ ของดไลฟ์สด สักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่าเสียงจันปารีสไม่มีนะคะ ไม่สบายนะคะ เป็นไข้หวัดใหญ่ สงสัยเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ เสียงไม่ค่อยมี แล้วก็ไม่สะดวก ไลฟ์สดนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ กับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็ยังไงก็ฝากดูคลิปให้ด้วยนะคะ เพราะว่าจันปารีสจะลงคลิปทุกวันนะคะ ก็คลิปช็อตคลิป 5 นาทีนะคะ ก็จะลงนะคะ ถ้าว่างเนาะ ตอนนี้ก็เดินไปทำงานแล้วค่ะ เดินไปขึ้นรถไฟ ตามเคยนะคะ ไม่ได้หยุดนะคะทำงาน ทุกวันนะคะ แต่ของดไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ <coughs> ออกไปทำงานแต่เช้ามืดค่ะ ก็ที่นี่6 โมงเช้าก็ ยังมืดอยู่นะคะ เพราะเป็นหน้าหนาว หน้าหนาวนี่ตะวันก็ขึ้นช้านะ <coughs> ก็คิดถึง FC ที่น่ารักทุกท่านตลอดนะคะ เวลาเราไม่ได้ไลฟ์สดเราก็คิดถึงนะคะ ไม่ได้พูดคุยเนาะ <coughs> จันก็อยากคุยนะคะ อยากคุยกับ FC ทุกท่านนะคะ แต่ก็ยังทำไงได้เนาะ ก็เอาไว้เดี๋ยวหายดีเมื่อไหร่ก็ จะขึ้นไลฟ์พูดคุยทักทาย FC ที่น่ารักก็แล้วกันนะคะ มารอรถเมล์นะ ฝนตกทุกวันค่ะ นี่ก็ปล่อยๆนะคะ เพิ่งจะหยุดไปนะคะ ฝนเพิ่งจะหยุดไป <coughs> เป็นมา2 รอบวันเดือนนี้ ปลายปีนี้จันปารีสร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเลย นะคะเป็นตลอดเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้หยุดงานนะคะ ทานยาเอา ทานยาแล้วก็ ไปทำงาน เนื้อตัวก็ หนาวสั่นข้างในค่ะ ไม่ได้ไปหาหมอเนาะ เพราะว่าถ้าไปหาหมอก็หยุดงาน ก็เลยไม่อยากหยุดงาน <coughs> เช้าๆอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีคนเดินหรอกค่ะ ดูทั้งนั้น ซอกซอยก็จะแบบเนี้ยเงียบๆเนาะ ก็มีไฟ ถ้ามีไฟสว่างมันก็สว่างนะคะ แต่ถ้าไม่มีไฟมันก็มืด <coughs> แต่จันปารีสก็พยายามไป หาเพื่อนๆอยู่นะคะ แต่จันปารีสก็นอนไวเนาะ เพราะว่าต้องตื่นเช้าค่ะ แล้วก็ต้องขอโทษขอไปถ้าไปไม่ทั่วถึงนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้จันปารีสก็ทำงาน ถ้าทำงานก็ไม่ได้จับโทรศัพท์เลยนะคะ เพราะว่า ทำงานในครัวเนาะ ต้อง ทำอาหารให้ลูกค้าอย่างเงี้ยนะคะ <coughs> แล้วก็กว่าจะเลิกงาน จันก็ได้ดูคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆ หรือว่า ให้ทุกคนก็ ช่วงที่เลิกงานนะคะ นั่งรถกลับบ้าน แล้วก็ เข้ามาในบ้านก็ต้องทำกับข้าวกินเนาะ ก็ หวังว่า FC ที่น่ารักทุกท่านคงจะเข้าใจเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจัน ทำกับข้าวจันก็เปิด คลิปของเพื่อนๆฟังนะคะ อาจจะไม่ได้ทันไลฟ์สดนะคะ เพราะว่า เนื่องจาก เวลาเราไม่ตรงกันนะคะ ถ้าใครอยู่ที่เมืองนอก ถ้าใครอยู่ที่เมืองไทยเนาะ เพราะว่าเมืองไทยตอนนี้ก็ห่างกับประเทศฝรั่งเศสก็6 ชั่วโมงนะคะ เวลา พี่ๆเพื่อนๆไลฟ์จันก็อาจจะไม่ทัน เพราะว่ามันจะตรงกับช่วงที่ทำงานเนาะ ที่นี่เที่ยงก็คือ 6 โมงเย็นของ เมืองไทย ถ้าเกิดบ่าย 2 บ่าย 3 อย่างเงี้ยจันก็ทำงานอยู่นะคะ ประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มของเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจนะคะ แต่จันก็พยายามไล่ดูคลิปให้เนาะ เพราะว่าคนเราไม่ทันไลฟ์สด เราก็ดูคลิปให้ได้นะคะ ก็ แค่ไม่ได้ คุยกันนะคะ ก็ว่างๆก็ถ้าช่วงวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดอย่างเงี้ย จันปารีสก็ จะทันไลฟ์สดบ้างก็จะได้พูดคุยกันเนาะ แล้วก็ถ้ายังไงก็ ฝากด้วยนะคะ คลิป ที่จันปารีสได้ลงเนาะ แล้วก็ ถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะ ถ้าหายดีเสียงดี เดี๋ยวจันปารีสก็จะขึ้นไลฟ์สดมาพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ ไม่ลืมกันนะคะ ไม่ทอดทิ้งกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ จันปารีสก็ต้องขอตัว ก่อนนะคะ เสียงเริ่มจะหายแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นะคะบ๊ายบายค่ะ